สำหรับใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะบอกเลยว่า คุณกำลังเครียดเรื่องการเงิน ค่าใช้จ่าย ภาระหนี้สินหรือการวางแผนเรื่องการเงินใดๆก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าเครียด มันจะผ่านไปได้ไหม มันจะแก้ไขปัญหาได้ไหมภายใน3วันหรือวันนี้เรื่องการเงินเนี้ยนะคะสำหรับคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณกำลังคิดเรื่องนี้อยู่พอดีนะคะแปลว่าพลังงานของไพ่ดึงดูดคุณและมาดูคลิปนี้เพราะว่านี่จะเป็นดวงของคุณและเป็นพลังงานของคุณบอกก่อนว่าไพ่ยิปซีเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นใครศรัทธาและเชื่อในพลังงานของไพ่แวะมาชมคลิปนี้ถ้าใครไม่เชื่อปัดผ่านไปได้เลยแปลว่านี่ไม่ใช่ดวงของคุณค่ะโอเคมานะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบอย่างนี้เลยเลือกให้เห็นกันเลยว่า วันนี้ นะปัญหาการเงินของคุณเนี่ยไพ่จะตอบว่ายังไงบ้างจะผ่านไปได้ไหมนะคะเครียดมากเลยเนี่ยนะถ้าไพ่ออกมาดีรับพลังงานของไพ่ไปแปลว่า มันจะเป็นเรื่องจริงคุณจะเจอหนทางออกคุณจะเจอเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะ พี่หมอจะหลับตาแล้วก็อธิษฐานนะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สาธุการเงิน ที่คนเข้ามาเห็นคลิปนี้ นะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อบอกให้คำตอบนิดนึงว่า จะผ่านไปได้ไหมจะมีโอกาสตรงไหน และจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวพี่หมอจะเลือกไพ่ให้3ใบนะ1 2พี่หมอหลับตานะไม่รู้นะว่าไพ่ใบไหน โอเคได้ละ3ใบมาดูกัน ได้ไพ่3ใบแล้วทุกคน ลุ้นกันนะใครลุ้นไหม ลุ้นไหมใครดูไหม อ่ะใครอยากรู้ว่าการเงินตัวเองจะผ่านไปได้ไหม มาดูไพ่3ใบนี้ นะจะเป็นคำตอบนะพี่หมอตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะและจังหวะคลิปนี้ไปเด้งหน้าฟีดของใครนั่นแหละ มันเป็นดวงของคุณเลยมาดูกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูไพ่ใบแรกก่อน มันขึ้นไพ่2ไม้เท้า2ไม้เท้าเนี่ยการเจรจานะการตกลงการพูดคุยการอารมณ์อร่วยการสมานฉันท์การแบบเคลียร์กันคุยกันด้วยคำพูดเขาบอกว่าวันนี้ปัญหาของคุณอะถึงมันจะกดดันแค่ไหนอะ มันจะผ่านไปด้วยคำพูดการเจรจาการตกลงคือพูดเปิดอกวันนี้การเงินมันอึดอัดใจมันเหนื่อยแค่ไหนเปิดอกวันนี้ต้องชนละต้องเปิดอกละต้องเคลียร์แล้วแต่คำพูดของคุณเนี่ยต้องมีวาทศิลป์มีเทคนิคในการพูดนิดนึงปัญหามันจะผ่านไปได้อยู่ที่คำพูดอย่างเดียวเลยคุณไม่ต้องไปแบบมุ่งเน้นว่าจะหาทางออกใครช่วยหรืออะไรพี่หมอบอกเลยทางออกของคุณมันอยู่ที่คำพูดของคุณถ้าคุณพูดคุณไก่เกลี่ยเป็นคุณรู้จักพูดพูดด้วยความจริงใจพูดด้วยการตรงไปตรงมา การเงินของคุณไม่ว่าจะโดนกดดันอะไรอยู่มันจะผ่านไปได้พี่หมอเห็นพลังงานแบบนี้มันจะเป็นเส้นขนาน มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าหันหน้าเข้าหากันคุยกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้นี่คือพลังงานของไพ่ สองไม้เท้าอ่ะมาดูอีกใบหนึ่ง ไพ่ใบนี้5ไม้เท้าดูคุณเหนื่อย ดูคุณแบบกล้ากลัวๆดูแบบถ้าพูดออกไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาไหมถ้าพูดออกไปมันจะเกิดความขัดแย้งไหมอันนี้คือสิ่งที่คุณกลัว แต่พี่หมอเห็นพลังงานว่าถ้าคุณพูดออกไปมันไม่ได้เกิดความขัดแย้งนะมันเกิดความจริงใจที่คุณแสดงออกไปพูดออกไปตรงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมาแล้วถ้ามันจะต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินในวันนี้ต้องคุยเปิดอกต้องพุ่งชนละคือมันมาตรงจุดที่ว่าเป็นไงเป็นกันคือต้องเคลียร์ใจกันต้องคุยด้วยความจริงใจคุยด้วยความตรงไปตรงมาเนี่ยแต่คุณรู้สึกกลัวไม่กล้าพูดพูดดีไหมถ้าพูดไปแล้ว มันจะเป็นปัญหาไหมมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไหมอันนี้คือสิ่งที่กลัวกลัวความขัดแย้งกลัวแบบ เขาไม่รับฟังเรากลัวเขาจะกดดันเรามากขึ้นอะไรเงี้ยพูดไปเหอะมันจะผ่านไปได้นะ แล้วขึ้นไพ่ใบนี้มาอีก9ไม้เท้า9ไม้เท้าบอกอดทนหน่อยพยายามหน่อยถามว่าคุณโดนกดดันไหมเรื่องการเงินวันนี้คุณโดนกดดันแน่นอนอ่ะพี่หมอบอกเลยแต่มันต้องอดทนแล้วมันจะผ่านไปได้เพราะว่าการแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยมันเหมือนแบบรอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้แล้วมันอยู่ที่เราอยู่ที่คำพูด อยู่การที่เราจะพุ่งชนไหมวันนี้ถ้าคุณพุ่งชนคุณแก้ไขปัญหาคุณกล้าที่จะพูดคุณกล้าที่จะเปิดอกนะมันจะผ่านไปได้พี่หมอบอกเลยมันคำตอบมันอยู่ที่คำพูดของคนคำตอบมันอยู่ที่ความกล้าของคุณที่จะกล้าพูดแล้วกล้าพุ่งชนไม่ว่าจะเจอเจ้าหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่วันนี้คุณต้องพุ่งชนต้องเปิดอกกันนะแล้วมันจะผ่านไปได้ยังไงพี่หมอก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่ผ่านมาคลิปนี้แล้ว นะคะคุณจะได้รับพลังงานดีๆนะแล้วก็ยังมีอีกสำหรับบางคนอาจจะมีเงินเข้ามาจากการงานด้วยนะถ้าไพ่การงานขึ้นแบบนี้จะมีเงินเข้ามาจากการงานอาจจะให้มันผ่อนผันมันไปต่อได้การเงินของคุณยังไปต่อได้ไม่ต้องกังวลใจนะคะโอเคใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ